ครับผมสวัสดีครับสำหรับ คลิปนี้นะครับผมก็มาตกปลาช่อนคลองเหมือนเดิมนะครับเนี่ยตอนนี้ผมอยู่ที่ นี่นะครับ โครงการขุดลอกคลองลำห้วยโค้งตอนล่างนะครับอยู่แถวบ้านนาคำน้อยจังหวัดมุกดาหารนะครับเนี่ย ก็คลองนะครับเนี่ยก็คลองจากคลิปที่แล้วแหละนะครับก็มานะครับเพียงแต่ว่าวันนี้ผมจะเลาะขึ้นไป นะครับตามทางนี้ขึ้นไปเรื่อยจนถึง นะครับอีกหมายนึงที่ผมไปวันนั้นคือไปไม่สุดนะครับก็เดี๋ยวมาตามดูกันนะครับผมว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ โอ้โห ไล่กัดปลาเล็ก ขนาดนี้เลยหรือ เนี่ยนะครับข้อเสียของ หนอนยาง ที่ผมใช้คือมันน้ำหนักไม่ค่อยได้นะครับ ตีทำระยะไม่ได้เท่ากบยาง นะครับแต่ปลากัดก็ไม่ค่อยระแวงถือว่าโอเคอยู่นะครับ นั่นกัดนะครับ โอ้ยหลุดครับ เห็นไหมครับ พูดไม่ทันขาดคำ กาดไม่ลั่นเลยเลยนะครับเนี่ย โอ้โหน่าเสียดายครับ ตัวแรกผม โอเค โอ้ โอ้ โอ้อยู่ไหมครับ กัดใหญ่ครับ อีกแล้ว โอ้ สงสัยผมต้องเปลี่ยนเป็นกบยางใบสปินแล้วครับแบบนี้ นะครับ เป็นหลายช็อตแล้วนะครับเนี่ยไม่อยู่นะครับ อืม ได้มากอะ โอ้โห เดี๋ยวผมเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะครับ น้ำตื้นนะครับเนี่ย อุ้ย โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ ตุ้มเดียวเลย อุ้ยอย่าหลุดนะไม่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 ตัวแรกของฉัน โอเค อุ้ยมาแล้วครับ โอเค ตัวแรกนะครับอุ้ย ว้าว ใจชื้นเลยไม่ใช่ลูกคอกนะครับดูแล้วเพราะว่ามันไล่ปลาเล็กอยู่เมื่อกี้ นี่นะครับไซส์ โอ้โหสุดยอดนะครับเนี่ย กบแจ่มนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะครับ เราจะได้ปลดปลาด้วยนะครับ สุดยอดโอเคครับผม มุมนี้นะครับตรงหญ้าแถวนั้น นะครับเดี๋ยวลงไปเช็คดู ครับ โอ้โห ไปแล้วนะครับโดดนี้ไปแล้ว เหยื่อตกลงไปกัดเลยนะครับ อ๋อยังไม่ทันทำอะไรเลย อยู่ไหมครับ กัดขนาดนี้ อยู่ไหม ไม่อยู่นะครับ ผมบอกแล้วว่าตรงชายหญ้าน่าจะมีตัวนะครับ อยู่ไหม อยู่นะครับ นี่นะครับ ว้าแต้มที่สองนะครับเนี่ย นะครับ สายไม่วิ่งนะครับเมื่อกี้ เลยลองเช็ควัดดูนะครับ มันก็โดนนะครับเนี่ย เข้าตานิดนึงนะครับเต็มปากโอเค ตัวที่สองนะครับเดี๋ยวปลดปลาถ่ายรูปก่อนครับผม หญ้าข้างหน้านี่นะครับ ขอหญ้านี่สวยนะครับ ไม้แรก ตัวเล็ก หลุดนะครับ <laughs> ไม้เดียวเลยครับเมื่อกี้อ่านหมายว่าช่องนี้จะมีนะครับ มันยังไม่กลืนเหยื่อเลยด้วยซ้ำนะครับ โอ้โห โอ้ ครับเนี่ยมุมนี้เลย โอเคเดี๋ยวขยับขึ้นไปอีกนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นมาจากหมายแล้วก็น่าจะเกือบสุดแล้วล่ะนะครับ เนี่ยมันขึ้นไปได้อีกนะครับตอนนี้ผมก็นั่งในร่มไม้แต่ไม่ไหวร้อนนะครับแต่ข้างหน้าเนี่ยมันเป็นฝายทางขาด นะครับแล้วน้ำก็แห้งนะครับแล้วขากลับผมก็จะเดินกลับตามทางจะได้รู้ว่าถ้าจะมารอบหน้าจะมาได้ทางไหนที่เป็นทางแดงอย่างนี้นะครับผม โอเคนะครับ หากชื่นชอบถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม โอ้ร้อนเหนื่อยไหมนะครับวันนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ